มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาโปรดเกล้า พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะสิบรูป เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะทั้งสิบรูป ดังนี้ หนึ่ง พระเทพปริยัติวิมล เป็นพระธรรมวิสุทธาจารย์ ปริยัติวิธานโกศล วิมลธรรมประยุทธวิสุทธสาร ธนกิจจาธร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม สถิตณ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปก็คือ พระครูปลัดวิสุทธิวรวัฒน์ หนึ่ง พระครูวินัยทร หนึ่ง พระครูธรรมธร หนึ่ง พระครูสังฆรักษ์ หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบฎีกา หนึ่ง สอง พระเทพสังวรญาณ เป็นพระธรรมวชิรญาณ ปฏิภาณธรรมสาธก วิปัสสนาวิธานดิลก ตรีปิฎกวราลงกรณ์ ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุรสถิต ณ วัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปก็คือ พระครูปลัดญาณวรวัฒน์ หนึ่ง พระครูวินัยทร หนึ่ง พระครูธรรมธร หนึ่ง พระครูสังฆรักษ์ หนึ่ง พระครูสมุทร หนึ่ง พระครูใบฎีกา สาม พระเทพวิสุทธิมุนี เป็นพระธรรมวชิรมุนี ศรีวิปัสสนาคณาจารย์ ไพศาลศาสนกิจดิลก ตรีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรม ฝ่ายวิปัสสนาธุรสถิต ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูปก็คือ พระครูปลัดมุนีวรวัฒน์ หนึ่ง พระครูวินัยทร หนึ่ง พระครูธรรมธร หนึ่ง พระครูสังฆรักษ์ หนึ่ง พระครูสมุทร หนึ่ง พระครูใบฎีกา สี่ พระราชพุทธิมุนี เป็นพระเทพวชิรมุนี ศรีศาสนกิจธำรง วิสุทธิวงศ์บัณฑิต ยติคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพสถิตณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปก็คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูวินัยธรหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกา ห้า พระราชวชิรากร เป็นพระเทพวชิรากร สุนทรธรรมธาดา ภาวนาคุณนิวิทย์ มหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพสถิตณ วัดมหาธาตุวชิรมงคล จังหวัดกระบี่ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูปคือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูวินัยธรหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุทรหนึ่ง พระครูใบดีกา หก พระพิพัฒน์สังวรคุณ เป็นพระราชสิทธิวิมล โกศลศาสนกิจ มหาคณิสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราชสถิตณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวง กรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปก็คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุทรหนึ่ง พระครูใบดีกา เจ็ด พระครูอุดมรังสี เป็นพระราชมงคล วัชโรดม พุทธาคมธรรมพิสิทธิ์ มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราชสถิตณ วัดโพชัย จังหวัดนครพนม มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปก็คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกา แปด พระครูสุวิมลภาวนาคุณ เป็นพระราชภาวนาวชิรคุณ สุนทรธรรมวิจิตร ยติคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระสถิตณวัดเขาตะเงาะอุดมพร จังหวัดชัยภูมิ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปคือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกา เก้า พระปลัดสุวรรณ สุวิชาโน เป็นพระราชมงคล วุฒาจารย์ ภาวนาวิธาน ธุราธร มหาคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราชสถิตณ วัดดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปก็คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกา สิบ พระราชอธิการสุทัศน์ โกสโร เป็นพระราชภาวนาวัชราจารย์วิปัสสนาญาณธรรมวิจิตร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราชฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดกระโจมทอง จังหวัดนนทบุรี มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูปก็คือ พระครูปลัดหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุทหนึ่ง พระครูใบดีกา ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศณวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่ หก ในราชการปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ